โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ก็ตอนนี้เป็น EP 2 แล้วนะครับ ก็ EP นี้จะสอนใช้งานนะครับว่า ใช้งานยังไงนะครับ แล้วก็คุณสมบัติเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปดูปีกที่ผมใช้ตอนนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูเลยนะครับ ว่าความสามารถเขาทำอะไรได้นะครับ ก็เป็นเจาะเกราะ 8% นะครับ ก็สำหรับ ลงดันนะครับ ก็ผมบอกยังไม่หมดนะครับ ถ้าลงดัน ครบ 5 ดาว 10 ดาว 15 ดาว กล่องสุดท้าย 15 ดาวนะครับ มันจะได้ นี่ครับ เป็น แบบนี้นะครับ เป็นกล่องเลือกชิ้นส่วนปีกนะครับ ทุกๆกล่องก็จะได้เลือกแบบนี้นะครับ เราก็สามารถเลือกมาได้นะครับ ว่าเราจะใช้ปีกอันไหนนะครับ นี่ครับ ก็เราไม่ต้องเติมก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นปีกเติมจะโหดกว่านี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไป เล่นกันเลยนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ โอ้เจอคนด้วยนะครับ ก็เซิร์ฟนี้ผมสู้คนไม่ได้นะ เพราะว่าเขาพัฒนาไปไกลมากเลยนะครับ ระบบเขาเยอะกว่านะครับ ก็สามารถบินได้ตั้งแต่ turn แรกเลยนะครับ แต่ว่าต้อง ใช้เร่งโกรธนะครับ ในการกดใช้งานนะครับ ระบบ อาวุธพิเศษนี้ก็ยังไม่เข้านะครับ นี่ครับ <laughs> เม็ดเดียวร่วง ก็พามาดูด่านใหม่ด้วยนะครับ ก็วิธีใช้งานปีกนะครับ ก็เราต้องกดเร่งโกรธด้วยนะครับ ไม่งั้นก็รอให้เร่งโกรธมันเยอะกว่า รู้สึกจะใช้ประมาณ 40% นี่ใช่จริงด้วยครับ ใช้เร่งโกรธ 40 นะครับ ก็เดี๋ยวผมใช้ให้ดูนะครับ นี่นะครับถึงจะกดใช้ได้นะครับ ก็เวลากดใช้งานแล้วปุ๊บเราจะไม่เสีย turn นะครับ
I can swear, I
ก็สำหรับพวกที่ กดชาร์จก็เสียใจหน่อยนะครับ
if I drink, if I
นี่ครับแล้วก็กด item
with the guys and you see me.
อาบเข้าไปได้นะครับ ก็ยิงไม่เข้านะครับ ปกติแล้วครับ
Fuck your ribbons and your pearls, pearls. 'Cause I'm not just a pretty girl. I'm more than just a picture. I'm a daughter and a sister. Sometimes it's hard for me to show
ก็ประมาณนี้นะครับ
just a rumor or a song on your computer. There's more to me than people know. Some days I'm broke, some days I'm rich,
นี่ครับปีก
some days I'm nice, some days I can be a bitch. Some days I'm strong, some days I quit. I don't let it show.
ก็เดี๋ยวปิดท้ายด้วยผมพาไปดูฝั่งตรงข้ามนะครับ
I can joke, I say what's on my mind.
อุ้ยชุดใหม่ ชุดยูคาตะ สวยมากเลย
Keep up with the guys and you see me.
นี่ครับฝั่งตรงข้าม อันนี้เป็นปีกเติมนะครับ เป็นปีกสีขาว ฝั่งตรงนี้เป็นปีกสี นี่นะครับ เป็นปีกดอกไม้นะครับ
Just a pretty girl. I'm more than just a number. I'm a hater, I'm a lover. Sometimes it's
ก็ดูสถานะบนหัวครับ <laughs>
that I'm more than just a title or a comment going viral.
โอ้โห
There's more to me.
ก็ V15 กับ V16 นะครับ
Some days I'm rich, some days I'm nice, some days I can be a bitch. Some days I'm strong, some days I quit.
เอาละครับฝั่งซ้ายกดดูดเล่นโกดไปนะครับ
I can swear, I can joke.
ฝั่งขวาว่ายังไง
On my mind, if I drink, if I smoke, I keep up with the
ฝั่งขวายิงธรรมดากลับไปครับเพื่อเรียกเทิร์น
Up my middle finger to the world. Fuck your ribbons and your pearls.
ไม่ได้เทิร์นนะครับ ฝั่งซ้ายยิงสวนเข้าไป 8,000 นะครับ ฝั่งขวาลดกดลงไปครับ อันตีเซิร์ฟนี้มันแรงครับ ไม่ใช่ว่ามันแรงครับ มันตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เลยแบบ ฝั่งซ้ายกดโล่แล้วนะครับ โล่ของสัตว์ขี่นะครับ ฝั่งขวาทำยังไงครับ
I can swear,
กด 50 มาแล้วครับ ยิงไม่เข้ากันเลยครับ เลือดแต่ละคนนี่ 100,000 อัพครับ ไม่ต้องห่วง โอ้กด skill ของ สัตว์เลี้ยงนะครับ ฝั่งขวายิงไป 13,000 ครับ ไม่เข้าเลย เอาฝั่งขวาทำไงครับ ulti แล้วครับ กด skill ป้องกันกด skill สัตว์เลี้ยงครับโอ้อลังการงานสร้างครับ ulti ไปแล้ว นี่ครับ skill เดี๋ยวพาไปดูครับ น่าจะอีกนานครับ โอ้ยิงติดครับ ซ้ายยิงติดฝั่งขวาว่าไงครับ ต่างคนต่างมีโล่ครับ ซับ damage เท่าไหร่ไม่รู้ที่รู้ๆคือยิงไม่เข้ากันเลยทีเดียวครับ กดเกาะกด ulti มาแล้วครับ 1,500 โอ้โห 30,000 เอาครับ นี้กด 2มาแล้วครับ 3,000 เราเองโดน 26,000 โดนอะไรไม่รู้เหมือนกัน ครับกด skill สัตว์เลี้ยง คำรามไปหนึ่งที 46,000 ฝั่งตรงข้ามก็เอาเหมือนกันครับ คำรามไปอีกหนึ่งทีครับ แล้วก็กด skill ฮีโร่ครับ ยิงไม่เข้าครับ ก็เห็นไหมครับไอ้ปืนเลเซอร์นี้ ไอ้เซิร์ฟนอกเขายังเล่นกันอยู่นะครับซึ่งมันแรงมากเลยนะครับ ยังติด meta กันอยู่นะครับ ครับฝั่งขวากดคูณ2ครับ ยิงไม่เข้าครับโอ้โหเรียบร้อยครับ โดนความเสียหายเป็นเปอร์เซ็นต์เลือด เหมือนปืนลูน่าครับเวลายิงไปปุ๊บยิงไม่เข้าครับแต่ที่ตกลงมามันทะลุเกาะ40อะครับประมาณนั้น โอ้โหยิงกันเป็นแสน <laughs> เป็น ผมพาไปดูนะครับ อันนี้หรือเปล่านี่ครับ เป็นระบบจี้นะครับอันนี้เป็นระบบรูมถ้าเรากดปุ๊บจะวาร์ปไปเรื่อยเลยครับในระยะ600 เมตร แล้วก็จี้ชิ้นนี้ครับที่เขาใช้กันเมื่อกี้ ก็เวลาอัพ เนี่ยครับก็จะได้ค่าสนามหน้าพิเศษเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ปั๊บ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  นี่ครับมีจิ้งจอกเลยครับอ๋อถ้าอัพไปเรื่อยๆก็จะปลดล็อกนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูอีกคู่หนึ่งเลยนะครับ เอาเป็น ตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็เซิร์ฟนี้เขาตีกันแทบไม่เข้าเลย <laughs> นี่ครับตัวนี้ครับยังมีคนเล่นอยู่นะครับ โหฮิวที่ 14,000 14,000 15,000 14,000 15,000ฝั่งขวายิงไปแล้ว 6,000 ฮิวมา 2,500 ฝั่งซ้ายแช่แข็งไว้ครับ ติดไหม ติดด้วย อ้าวไม่ติดครับ โอ้โห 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 ฮิวกันเป็นแสนชิบหาย เมื่อไหร่มึงจะตายกันครับเนี่ย อันติไปแล้วครับ ปึ้ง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  โอ้ skill อะไรออกไม่รู้ครับที่แน่ๆตีไม่เข้าครับ ฝั่งตรงข้ามยิงธรรมดาไป 7,000 บวก 3,000 ครับ ครับ โอ้โห ต้องบินแล้วล่ะ ว่ายังไง โอ้ ตัดสินใจยิงไปก่อนนะครับโหฮิวกัน 7,000 ครับ ฝั่งตรงข้าม ฝั่งขวาใช้รถกดแล้วครับ รถพาวไป ฝั่งซ้ายไปยังไงครับ ใช้ skill เรือเหาะครับ skill สัตว์ขี่ครับ แล้วก็ใช้อาวุธฮีโร่ปืนไฟฟ้าครับ ปรับ เข้าไป 22,000 ครับ ฮิวเข้ามา 15,000 สรุปโดนเข้าไป 500 5,000 ครับ เอาละครับฝั่งขวา ยิงธรรมดาไป 2,800 แต่ติดเกาะครับฮิวขึ้นมา 7,000 ใต้เธอนะครับยิงเข้าไปอีกทีฮิวขึ้นมาอีก 7,000 ก็ skill สัตว์ขี่ด้วงทำงานแล้วนะครับเป็นโล่ ตาม ulti เข้ามาแล้ว เข้าไปแค่ 3,600 เท่านั้นนอกนั้นติดเกาะครับ นี่ครับ skill พิเศษกดแล้วจะสุ่มไปในพื้นที่นะครับ
They should both go at your way, and the vibe is feeling strong. And what's small turned to a friendship, a friendship turned to a bond, and that bond will never be broken, that love will never get lost.
7,000 15,000นี่ครับต่างคนต่าง
And when
กดสุ่มมานะครับ
comes first, then the line will never be crossed. Established it on our own when the line had to be drawn, and that line is what we reach.
14,000 นะครับ
I'm gone. Yeah.
อ๋อ damage เหรอไม่ใช่ครับฮิว รถพาวไปครับของตรงข้าม 40,000 ครับฝั่งขวายิงธรรมดาไปไม่เข้าครับแต่โดนความเสียหายตามเปอร์เซ็นต์เลือดครับ ฝั่งซ้ายกด50มาแล้วโอ้โหสถานะบนหัวจะเยอะไปไหน อันติมาแล้ว 15,000 ฮิวล้วนๆ 9,600แล้วครับ เกือบหมื่น ฝั่งขวายิงมาฝั่งซ้ายยิงสวนไป เมื่อกี้เกือบ 20,000 ครับ 15,000 กับ 10,000 ครับ แต่ดูเด้งเลือดครับ ตอนนี้ยังไม่เด้งครับว่ายังไงครับฝั่งซ้าย ยิงสวนเข้าไปเรียบร้อยครับ
I'd be lying if I said I didn't miss ya.
ศึกแห่งการฮิวเลือด ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ damage ที่ทำไป 300,000 กับ 200,000 ครับ โอเคครับเดี๋ยวผมพาไปดูคร่าวๆ <laughs> พลังเซิร์ฟที่ 800,000 แล้วร้อนๆนี่ครับเลือดอยู่ที่ 115,666 ครับ damage 10,000 speed 3,000 เกราะ 3,500 ครับ โอ้ก็ limit หลอมอาวุธเป็น 1,600 ครับ 1,600 เซิร์ฟเราอยู่ที่ 1,400 นะครับก็ฝั่งเซิร์ฟเขาบวกมาอีก200นะครับ หูเสื้อ แล้วก็ limit เขาใช้นี่ด้วยนะครับ แล้วก็ผลึกธาตุจาก ของราชันเลเวล100นะครับเป็นเลเวล300นะครับเพิ่งอัพมาเยอะมากเลยนะครับ ก็เตรียมตัวอัพผลึกกันได้เลยนะครับ ก็มอเตอร์ไซค์เขาก็ยังใช้กันอยู่นะครับ แล้วก็ปีกนะครับ นี่ครับปีกเป็นปีกเติมนะครับ ก็บวกเลือด 2,000 บวกพลังโจมตี380นะครับ อาวุธพิเศษนะครับ แล้วก็จัดฝูง อันนี้เป็น อะไรนะหอคอยนะครับ รูนเขาใส่เป็นเสียหายขี้ เลือดนะครับเสียหายขี้กับเลือดนะครับ อันนี้เป็น ดันใหม่นะครับ แล้วอันนี้เป็นจัดฝูงสัตว์ขี่นะครับ อันนี้เป็นจัดฝูงอาวุธนะครับ พลังรวมอยู่ที่ 740,000 นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับปีกที่จะเข้ามานะครับ ก็ถ้าจะเป็นช่วงบ่ายๆนะครับ จะมีการอัปเดต น่าจะอัปเดตใหญ่พอสมควรนะครับ ก็สำหรับคนที่ลงดันผ่านก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ นี่ครับสำหรับปีกที่เขาให้เลือกนะครับ มีอยู่4อย่าง แต่เริ่มแรกน่าจะเป็นแบบนี้แหละครับ แต่เลือกเป็นอันเลยนะครับสำหรับด่านแรกชั้นแรกนะครับ ที่ให้เก็บดาวครบ15ดวงนะครับ ก็จะได้ปีกมาใช้แน่ๆเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ก็สำหรับวิธีอัพก็ใช้ นี่ครับหัวใจ ใช้พวกหัวใจอะไรพวกนี้เลื่อนขั้นนะครับ เนี่ยครับหัวใจสีฟ้า โหของเซิร์ฟนี้เยอะเหลือเกินครับ เนี่ยหัวใจสีเขียว โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวก่อนไปเดี๋ยวผมให้ดู นี่ครับ ระบบนี้เป็นระบบที่ เมื่อ EXP เราเกินนะครับเลเวล 80 เสร็จแล้วเวลาเล่นแล้วเขาเอา EXP ไปทำอะไรกันนะครับ มันก็จะได้แต้มอันนี้มานะครับ แล้วก็เราเอาแต้มนี้ไปหมุนนะครับ เราก็จะได้สถานะเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ได้สมมุติว่าเราหมุนไปได้เนี่ยครับ พลังโจมตี 40 อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเป็นบัฟให้เราอยู่ 24 ชั่วโมงนะครับ ก็สำหรับคนขยันเล่นก็จะมีแต้มเยอะนะครับ ก็ใช้ EXP ที่เราเกินมานะครับ ในการหมุน ครั้งละ 2,000 นะครับ ก็วันหนึ่งหมุนน่าจะได้ 10 รอบนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
I know, this life ain't meant to be lived without him.